แต่ว่าอา m ิ t h านั้นมันมีน้อยอานิสงไม่เข้าภาวนาครั้งร้อยครั้งครั้งก็ยังไม่เข้ารักษาศีลอยียงวันหนึ่งรักษาศีร้อยครั้งครั้งก็ยังไม่เข้าภาวนามีคาสอนคำสอนทุกเจ้าภาวนาร้อยครั้งครั้งก็ยังไม่เข้าคืออานิสงยังไม่เข้าติดรวมครั้งหนึ่ง ข้าวกระขางพรบหูหมูราดดินนี่ครรือความสอนพระเจ้าศาสนาบุญถาลอยครั้งครั้งผทธเจ้าตรัสไว้อานิสงส์ยังไม่เข้ารักษาศีลเพียงวันหนึ่งรักษาศีลรอยครั้งครั้อาริสงก็ยังไม่เข้าภาวนาเพียงครั้งหนึ่งภาวนาลอยครั้งครั้งอาริสงก็ยังไม่เข้าจิตวม ข้าวตักข้าบหมหูหมูแล้วกินครูบาอาจารย์มาสอนไม่เคยได้ยินได้ฟัง